มหายุทธหยุดพิภพ ตอนที่ สิบแปด ส่วนลึกของไขกระดูก มันเกิดพลังประหลาดไหลออกมาช้าๆ มันค่อยๆแผ่ออกมาและเริ่มไหลผ่านร่างกายทีละน้อย จนในที่สุดก็ปกคลุมไปทั่วทุกอณูร่างกายเด็กหนุ่ม นี่มันขุมพลังหยวน ด้วยความยินดีปรากฏขึ้นในแววตาของหลินตง เหมือนกับว่าโลกทั้งใบสว่างไสวขึ้น มิหนำซ้ำเขายังรู้สึกได้ถึงพลังขับเคลื่อนลึกลับที่ไหลผ่านอากาศรอบกาย ให้สัมผัสที่คล้ายกับขุมพลังหยวนที่ซ่อนอยู่ในตัวกระดูกของเขาเป็นอย่างมาก พลังหยวน หลินตงยืนขึ้นพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะอย่างชื่นมื่น หลังจากที่ฝึกหนักมายาวนาน บวกกับความช่วยเหลือจากของเหลวสีแดง ในที่สุดเขาก็ให้กำเนิดขุมพลังหยวนในร่างขึ้นมาจนได้ ตอนนี้เขาก้าวไปในดินแดนของชาวยุทธที่แท้จริงอย่างเป็นทางการแล้ว ฮง ตอนที่หลินตงหัวเราะลั่น พยัคฆ์หางแมงป่องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงยังคงจ้องเด็กหนุ่มด้วยดวงตาสีแดงเข้มของมัน จู่ๆมันรับรู้ถึงกลิ่นที่คุ้นเคย ซึ่งเอ่อออกมาจากด้านหลังเบาบาง แต่นี่มันยังไม่เพียงพอที่จะยับยั้งมันได้ มันคำรามเสียงต่ำ กระโจนเข้าจู่โจมหลินตงทันที หลินตงสัมผัสได้ถึงจิตสังหาร จึงรีบโยกหัวหลบ เขารู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของพยัคฆ์หางแมงป่องดูจะเชื่องช้ากว่าครั้งก่อน ทำให้เขามองเห็นถึงวิธีการโจมตีของมันได้ในระยะประชิด นี่เป็นความสามารถของกำลังภายในขั้นที่หกหรือ ดวงตาหลินตงส่องสว่าง เขาค่อยๆก้าวไปด้านข้าง พร้อมกับหลบหลีกการโจมตี จากนั้นก็ผายมือออกไปทางขวา ประกายแสงจางๆ ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา เขาสับฝ่ามือหนักๆไปที่หัวของพยัคฆ์หางแมงป่อง ฉวะ เสียงทุ้มลึกดังขึ้นพร้อมกับละอองเลือดสดๆ ที่พ่นกระจายเป็นสายในอากาศ ในจังหวะเดียวกัน ฝ่ามือของหลินตง ฝ่ามือของหลินตงก็แทงทะลุผ่านผิวหนังอันแข็งแกร่งของพยัคฆ์หางแมงป่อง ทิ่มตรงทะลุเข้าไปในลำคอของมัน ร่างพยัคฆ์หางแมงป่องแข็งทื่อ ก่อนที่จะทรุดลงบนพื้น เลือดสดๆ จนลานทั้งลานกลายเป็นพื้นที่ถูกย้อมด้วยสีแดงฉาน พลังหยวนช่างแข็งแกร่งจริงๆ หลินตงจ้องมองไปยังร่างพยัคฆ์หางแมงป่อง เขาฆ่ามันตายโดยใช้เวลาเพียงชั่วอึดใจ นี่คือความแข็งแกร่งของพลังหยวนใช่หรือไม่ มีคนเคยกล่าวว่ากำลังภายในขั้นห้ากับขั้นหกแตกต่างกันอย่างมาก ตอนนี้เขาไม่สงสัยอีกแล้ว โชคดีที่ข้าไม่ได้ต่อสู้กับหลินหงก่อนหน้านี้ เพราะสุดท้ายคงจะจบด้วยความเจ็บปวดพ่ายแพ้ของข้าแน่ หลินตงพิจารณาฝ่ามือของตนเองอย่างละเอียด แล้วก็ทำความสะอาดคราบเลือด หัวใจของเขายังคงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นความร้ายกาจของพลังหยวน หลินตงเตะศพพยัคฆ์ร้ายไปข้างๆ ก่อนจะเดินไปที่ต้นผลผลึกสีชาติที่อยู่ห่างออกไปสองก้าว เขาจ้องมองรังสีที่เปล่งประกายของผลไม้ ความพึงใจปรากฏในดวงตาเด็กหนุ่ม มูลค่าของยาบำรุงขั้นสามค่อนข้างสูง ปกติพบได้ในป่าลึกโบราณเท่านั้น แต่การที่เขาได้พบที่นี่วันนี้ ช่างเป็นโชคดีจริงๆ เขามองผลไม้ตรงหน้าและอมยิ้มอย่างมีความสุข หลังจากที่หลินตงตรวจสอบผลไม้ที่ได้อย่างรอบคอบ เขาก็เอื้อมมือไปเด็ดเมล็ด ขณะที่เขาสัมผัสกับผลผลึกสีชาด จู่ๆ ก็รู้สึกได้ถึงสายลมอุ่นๆ ที่ปล่อยออกมาจากหินนำโชคตรงหน้าอก หลินตงตกอยู่ในอาการงุนงง เขาหยิบหินนำโชคขึ้นมาวางไว้บนฝ่ามือ นับตั้งแต่เขาก้าวสู่กำลังภายในขั้นหก เขารับรู้ถึงมันได้รุนแรงขึ้น ดังนั้นเมื่อสัมผัสได้ว่ามันปล่อยกระแสลมดึงดูดเบาๆ เขาจึงหยิบมันวางลงบนฝ่ามือ หินนำโชคอาจจะดูดซับพลังจากดินและฟ้ามาจนกลั่นเป็นของเหลวสีเลือดสินะ เมื่อคิดได้ดังนั้น หลินตงก็จ้องไปยังผลผลึกสีชาดที่อยู่ในฝ่ามืออีกข้าง เขาสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงฉับพลันของหินนำโชคน่าจะเกิดจากผลผลึกสีชาดนี้ หลินตงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะค่อยๆนำผลผลึกสีชาดเข้าใกล้กับหินนำโชค เมื่อผลผลึกสีชาดอยู่ห่างจากหินนำโชคเพียงชุนเดียว ก็บังเกิดแรงดูดแผ่ออกมาจากหินนำโชคอย่างรุนแรง ผลผลึกสีชาดถูกดูดเข้าไปรวมกับหินและหายไปอย่างลึกลับ หลินตงตกตะลึงงัน โอ้ ไม่นะ หินนำโชคกลืนกินผลผลึกสีชาดไปแล้ว หินนำโชคกินสมุนไพรได้ด้วยหรือ ขณะที่หลินตงกำลังจนปัญญา เขาสังเกตว่ารอยแยกบนหินนำโชคเกิดการสั่นไหว มันเริ่มเรืองแสงสีแดงเข้มข้น แสงนั้นค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็รวมตัวเป็นเม็ดยาสีชาดขนาดเท่าเม็ดถั่วสองเม็ด ตกลงมาในฝ่ามือของเขา เมื่อยาอุ่นๆแน่นิ่งอยู่ในฝ่ามือของหลินตง เขารู้สึกว่ายาเหล่านี้มีพลังที่บริสุทธิ์และมีความเข้มข้นสูง ว่ากันตามจริงแล้ว มันสมควรมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าของเหลวสีแดงด้วยซ้ำ ยาเหล่านี้ได้จากการกลั่นผลผลึกสีชาด หลินตงได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากยาคล้ายกับกลิ่นที่เขาได้จากผลผลึกสีชาด เมื่อนึกย้อนไปรวมกับเหตุการณ์เมื่อครู่แล้ว ไม่ยากที่จะคาดเดาว่านี่เกิดขึ้นได้อย่างไร ดูเหมือนว่าหินนำโชคไม่เพียงมีความสามารถในการดูดซับพลังจากฟ้าดิน แต่ยังสามารถดูดซับสมุนไพรบำรุงและกลั่นพวกมันเป็นยาเม็ดหรือน้ำยาที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นได้ด้วย หลินตงตื่นเต้นกับการค้นพบครั้งใหม่นี้มาก ผลผลึกสีชาดหนึ่งลูกสามารถกลั่นยาเมล็ดสีชาดได้ถึงสองเม็ด นอกจากนี้สรรพคุณทางยาที่กลั่นได้ก็มีศักยภาพมากขึ้นกว่าผลผลึกสีชาดแบบเดิมๆ นั่นหมายความว่าหินนำโชคมีความสามารถในการกลั่นสมุนไพรให้มีความสามารถในทางยาที่สูงขึ้น ข้าจำเป็นต้องใช้สมุนไพรบำรุงมากขึ้น พลังในยาเม็ดเหล่านี้ดีกว่าของเหลวสีแดงนั่น ถ้าข้าใช้มัน ข้าจะต้องก้าวหน้าขึ้นเร็วอย่างแน่นอน เมื่อความคิดนี้บังเกิด หลินตงก็กำหมัดโดยไม่รู้ตัว ครู่ต่อมาเขาเก็บยาพร้อมกับหินนำโชคไว้อย่างดี ก่อนที่จะรีบเร่งจากไป หลังจากตื่นเต้นกับการค้นพบความมหัศจรรย์ใหม่ของหินนำโชค ไม่กี่วันต่อมา หลินตงก็ค่อยๆคลายความตื่นเต้นลง เขาค้นพบอีกว่าเส้นทางที่ตนคาดหวังไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อย่างแรกเขาไม่ได้มีสมุนไพรมากพอให้หินนำโชคกลั่นออกมา แม้ว่าหลินเซี่ยวจะหายจากการป่วย แต่บิดาเขายังคงปฏิเสธทรัพยากรใดๆจากตระกูลหลิน ดังนั้น หลินตงต้องหาสมุนไพรด้วยการพึ่งตนเอง นอกจากนี้เมื่อหลินตงพยายามที่จะใช้ยาวิเศษขั้นหนึ่งกับหินนำโชค เขากลับได้ยาขนาดเท่าเม็ดถั่วที่มีพลังเพียงน้อยนิด เมื่อทดลองทำหลายๆหน เขาจึงเข้าใจว่าหากเขาต้องการยาเหมือนครั้งก่อน เขาต้องใช้ยาวิเศษที่สูงถึงขั้นสามหรือดีกว่านั้น เพียงแต่เขาจะไปหาสมุนไพรเหล่านั้นได้จากที่ไหน แม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะโชคดี แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะโชคดีอีกครั้งนี้ เมื่อต้องเผชิญกับอุปสรรคเหล่านี้ หลินตงต้องระงับความโลภในใจลง ตอนนี้เขาได้แต่หวังว่าตนจะแข็งแกร่งจนได้ชัยชนะในการประลองประจำตระกูล เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรที่หลากหลายของตระกูลหลินได้ ปัญหาของเขาก่อนหน้านี้ทั้งหมดก็จะหมดหายไป เมื่อเด็กหนุ่มระงับความโลภในใจได้แล้ว ก็ตัดสินใจที่จะกลับไปฝึกเช่นเดิม แม้จะก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้นที่หก แต่เขาก็ยังคงดื่มของเหลวสีแดงโดยตรง เพราะมันให้ประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมมาก ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไป หลินตงจึงรู้สึกได้ว่าพลังหยวนที่ไหลผ่านไขกระดูก พักหลังจะค่อยๆซึมผ่านกระดูกเข้าไปช้าๆ และในที่สุดพลังหยวนก็ได้ไหลออกมาจากกระดูก เข้าสู่ช่องว่างภายในร่างกาย นี่คือก้าวแรกของการก้าวสู่กำลังภายในขั้นที่เจ็ด การกลั่นพลังหยวนเข้าไปในแต่ละอวัยวะของร่างกาย แน่นอนว่าแม้จะได้รับการช่วยเหลือจากของเหลวสีแดง ก็ยังจะคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าไปถึงขั้นตอนที่ว่านั้น ขณะที่ความแข็งแกร่งของหลินตงยังคงเติบโตแบบก้าวกระโดด ฤดูร้อนก็ค่อยๆสิ้นสุด ในที่สุดก็มาถึงวันสำคัญของตระกูล การประลองสำคัญของตระกูลหลิน